สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิม มาแล้วนะครับ ปฏิทินจีนเงินแสนชุดตำนานนะครับ เป็นตำนานปีที่แล้ว สิบ งวดติด สิบเอ็ด งวดติดนะครับ ปฏิทินจีนเงินแสนชุดที่หนึ่ง นะครับ งวดนี้ ปังอีกแล้วนะครับ ห้าสองสองห้า ให้โชคอีกแล้ว โอ้เสียดายเนาะ นะครับ ถ้ามา เจ็ดสองห้า หกสองห้า ก็จะได้ สาม ตัว เต็มๆนะครับแต่ก็สอบผ่านนะครับในชุด ห้าสองสองห้า นะครับ ในชุด ห้าสองสองห้า นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดจริงนะครับ เข้าเข้าต่อเนื่องนะครับ งวดที่แล้วก็ได้ สามเจ็ด นะครับ งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้ สามเจ็ด นะครับ นะงวดที่แล้ว สามเจ็ด งวดนี้ได้อีก สองห้า นะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ได้รับโชคงวดนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ประกาศผลไปแล้วสอบผ่านไหมเอ่ย นะครับ ผมมี ผู้ที่ทำบุญสร้างลูกนิมิตนะ ได้เลขลำดับสามตัวตรงๆนะ นี่นะครับ ได้เลขลำดับสามตัวตรงๆเลยนะครับ คุณยุพาพรนะ นะครับที่สร้างลูกนิมิตไปนะครับได้สองห้าสองเลยคุณยุพาพรนะครับ ได้เลขลำดับสองห้าสองโอ้โหเต็มเต็มสามตัวงวดนี้นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับท่านที่สร้างลูกนิมิตนะครับ อ่ะก็ยังทำโครงการอยู่นะครับยังทำต่อนะเพราะว่า ยังไม่ถึงฝั่งฝันนะครับสำหรับลูกนิมิตนะครับ ก็ฝากไว้เป็นสะพานบุญด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะเป็นเจ้าภาพหลุมเอก หลุมเอกหลุมประธานกลางโบสถ์นะครับสำหรับ เจ้าภาพลูกนิมิตนะครับหลุมเอกหลุมประธานกลางโบสถ์นะครับ นะก็ท่านไหนที่ร่วมบุญมาก็จะนำรายชื่อ เขียนใส่แผ่นเงินแผ่นทองนะครับแผ่นเงิน แผ่นทองนะครับลงเอาไว้ในหลุมก่อนที่จะนำลูกนิมิตลงไปอยู่กลางโบสถ์นะครับฝากดวงเสริมบารมีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขงวดวันที่สิบหกกันนะครับ งวดวันที่สิบหกนะครับ นี่นะครับ วันที่สิบหกเลขสวยอยู่นะครับ นะช่วงนี้รู้สึกเข้าตรงงวดมาสามงวดแล้ว นะครับปฏิทินจีนชุดนี้เข้าตรงงวดมาสามงวดแล้วนะครับ ข้ามงวดอาจจะไม่จำเป็นนะ นะครับข้ามงวดอาจจะไม่จำเป็นนะครับอันนี้ก็ดูงวดของวันที่สิบหกได้เลยนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วก็ตรงงวดนะครับงวดก่อนสามเจ็ดก็ตรงงวดนะครับ งวดล่าสุดห้าสองก็ตรงงวดนะครับ อ่างวดนี้สามศูนย์หกเก้านะครับสามศูนย์หกเก้าแต่ถ้าจะมีแฝงก็น่าจะเป็นเลขแปด ตรงนี้นะ ถ้าจะมีแฝงนะครับอาจจะเป็นสามศูนย์หกแปดเก้าถ้าจะมีแฝงนะครับเลขแฝง นะครับแต่ถ้าไม่แฝงก็เอาตรงๆก็สามศูนย์ สามศูนย์หกเก้านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ ช่วงนี้มาตรงงวดนะครับฉะนั้นแล้วก็อาจจะ อาจจะมา ตรงงวดอีกนะครับ มีสามศูนย์หกแปดเก้าอันนี้คือที่เห็นนะครับแต่ถ้าเอาไม่ไม่ไม่เอาเลขแฝงด้วยก็สามศูนย์หกเก้านะครับ นะสวัสดีคุณแอดเจอสิ่งดีๆนะครับสวัสดีด้วยนะครับ นะเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้สอบผ่านกันไหมสองสองโอ้เลขแปรปกนะครับ เลขเอ่อ อันดับจังหวัดกำแพงเพชรมาจริงๆนะครับสองสอง แล้วก็ ปีก่อตั้ง ปีก่อตั้ง อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับตามภาพหน้าปกเลยวันที่ยี่สิบห้าปีสองห้า ปีสองห้าสองห้านะครับโอ้โหถ้าจับดีๆก็สามตัวแตก ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยนะครับ ก็เรียกว่าแปรปกนี่ยังยังมีมนต์ขลังอยู่นะครับให้โชคอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นะ ดูเลขประจำวันด้วยค่ะเชฟอ่าเลขประจำวันเทียบเลขประจำวันด้วยเนาะ นะครับ อืม เดี๋ยวเทียบให้นะครับอันนี้เป็นไลฟ์สดนะก็อาจจะไม่ได้ลงตัวเลขให้นะครับแต่ถ้าใครจะดูตัวเลขเพื่อที่จะแคปหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวทำเป็นคลิปวิดีโอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนำไปเทียบกับเลขกำลังวันให้นะครับเดี๋ยวทำเป็นคลิปวิดีโอให้อีกทีหนึ่งมันจะได้ลงตัวเลขได้นะครับ นะบางท่านก็อาจจะยังสับสนอยู่ระหว่างไลฟ์สดกับ คลิปวิดีโอนะครับถ้าเป็นคลิปวิดีโอมันจะลงลงตัวเลขได้นะครับ นะครับ อ่านะครับให้ดูกันชัดๆนะครับสำหรับงวดนี้ สามศูนย์หกเก้าระวังมีแปดอยู่นะ ระวังอาจจะเป็นสามศูนย์หกแปดเก้าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สามศูนย์หก สามศูนย์เก้าก็เลขสวยอยู่นะครับสามศูนย์หก สามศูนย์เก้า ศูนย์หกเก้า นะครับศูนย์ เอ่อ อาจจะเป็นสามศูนย์ถ้าไม่รู้นะในใจนะครับอาจจะเป็นสามศูนย์ล่าง แต่ถ้าตัวบนอาจจะเป็น หกแปดเก้าหรือไม่ก็เก้าเก้า เก้าเก้าแปดอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือคิดคือความชอบส่วนตัวนะ นะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ หรืออาจจะเป็นหกแปดเก้า หกแปดเก้าอยู่ในชุดนี้แล้วสามตัวล่างก็เป็นสามเออสองตัวล่างเป็นสามศูนย์ แล้วก็หกแปดเก้าอยู่ด้วยกัน นะครับเป็นสามตัวบน เนี่ยก็ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ หกแปดเก้าเป็นสามตัวบนนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ สวัสดีคุณมริวันด้วยนะครับสวัสดีคุณ เอ่อ เอ็น ที บี นะครับ ปฏิทินวัดไผ่เขียวก็เข้าตรงนะครับห้าสอง ปฏิทินวัดไผ่เขียว ปฏิทินหลวงปู่สวง ชุดสองกับชุดสามก็ได้ห้าสองนะครับไม่เข้าแค่ชุดที่หนึ่งชุดดั้งเดิมนะครับอันนั้นไม่เข้า นะครับชุดดั้งเดิมหลุดนะครับก็ไปเข้าชุดที่สองกับชุดที่สามสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ แล้วก็ปฏิทินวัดไผ่เขียวสอบผ่านนะครับงวดนี้ห้าสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวตามกันต่อนะครับเดี๋ยวตามกันต่อ นะแล้วก็อย่าลืมนะครับแปรปก แปรปกเข้าเต็มเต็มเข้าตรงๆนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อเหมือนกันนะครับ เอาละครับก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่อันนี้นะครับของงวดที่แล้ว นะครับของงวดที่แล้วห้าสองนะครับได้โชคนะครับห้าสอง ได้โชคตรงๆ นะครับ ก็ ของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้นะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ